สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับดูกัน มันดูกันบัตรครับวันนี้มาดูกันเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองกันใหม่ล่าสุดครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกดติดตาม กดกระดิ่งกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเป็นเป็นกำลังใจนะครับผมมา เปิดกาชานะครับ ขอดูเปิดไมค์ยังไงเปิดเรียบร้อยโอเค โอ้ลืมเปิดไมค์ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะ วันนี้ก็เปิด กาชาเพื่อนครับ น่าจะได้ ดวงดีๆหน่อยครับ กาชาเพื่อน ตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยแปดสิบดับก็สโตนนะครับ แปดสิบสี่นะสองร้อยแปดสิบอ่ะสองร้อยแปดสิบนะ ก็น่าจะได้หลายมันติอยู่นะ ตอนนี้มันจะสามฟรีหนึ่งแต่บอกผมจะเปิดสลับนะครับ ก็ไอ้ดาวสโตนผมน้อยไง จะเปิดสลับตู้ตัวดีกับตัวร้ายนะครับสลับกันแล้วไม่รู้ดวงผมจะตกคู่ไหนกันนั่น ส่วนมากดวงมันจะดวงเลยอยู่คู่หนึ่งอ่ะ อาจจะดวงครับ คือเราจะไม่ได้สองตู้ไว้ง่าย ส่วนมากนะ แต่ถ้าดีก็อยากได้ทั้งสองตู้เลย <laughs> อ่ะเปิดต่อครับ จะได้ดวงดีๆหน่อยขัดดวงก่อน แอล อาร์ จงมา อือหือขนาดตู้ฟรียังเกลือครับ อะไรจะขนาดนั้น ตกแต่ไหม กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามติดตามกดกระดิ่งกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย ตู้เฟนยังเกลือที่ดูแล้วกัน ก็เป็นสองตัวใหม่เก่งครับเนี่ย รูปที่ผมขึ้นนะฮะตัวขวาตัวซ้ายนะตัวเนี้ย ตัวขวาตัวซ้าย เก่งทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวรองตู้ก็เก่งนะตัวซับ แต่จริงทางกับ อ่าบูนะครับบูตัวรอง ตัวรองตู้เก่ง และในตู้ก็มี คูลเลอร์ด้วยนะครับตู้ตัวร้ายผมอยากลองใช้คูลเลอร์ แล้วมีบาร์ดอกด้วย โอ้โหดูเกลือมากครับ ตู้เฟนยัง แอล อาร์ ไม่ออกเลย เกลือจัด เบชิต้ามาเออแปลงไปซะ โอ้โห ระยะสามแล้ว โอ้โหก็ยังเกลือ อะไรจะขนาดนั้นตู้เฟน ขอให้เสียเวลาหน่อยนะครับ พอดีเพชรผมน้อยไปดิ คลิปมันจะได้ต้อง ยาวนิดหนึ่งเลย งั้นคลิปจะสั้นไปอ่ะ <laughs> โอ้โหยังเกลือเลยตู้เฟน นางบาชิต้ามาแปลงร่างอะไรมั้ง อือหือเรือได้ ไม่โผล่เลย <laughs> มาทุกเฟส Buu ก็เก่งนะครับ Buu แล้วก็ Vegito นะครับ เก่ง Vegito ตัวใหม่ เฉลิมฉลองครับ มาแล้วครับ แอล อาร์ โอเคสองตัว อะไรที่ดีมากครับ แอล อาร์ โผล่สองตัว โอเค ไปครับเปิดต่อ เปิดเลยครับอ่าเสียเวลามานานแล้ว ผมว่าจะเปิด ตัวร้ายก่อนนะ เพราะตัวดีผม น่าจะไม่ได้นะผม <laughs> ผมอยากได้คูลเลอร์นี่แหละ นะลองตัวตัวร้ายก่อน คูลเลอร์ผมอยากได้มากสุด คูลเลอร์ ขอกดคูลเลอร์ก่อน เพราะผมยังไม่เคยได้คูลเลอร์ คูลเลอร์มันอยู่ได้หลายทีม เก่งด้วย อยากได้คูลเลอร์ครับมา มันจะสลับตู้เปิดครับตอนแรกก็จะเปิดตัวร้ายก่อนครับมา ส่วนมากดวงผมจะอยู่กับตู้รองนะตู้ ตู้ ตู้ตู้แรกจะไม่ค่อยจะได้เลยนะดวงผมนะ ผมสังเกตหลายทีแล้ว เบชิต้ามาครับ อ้าว ครับ Buu ไหม โอ้โหธรรมดาก็ สิบตัวก็ต้องลุ้นนะ หน้าตู้มันสิบตัวนะครับ Buu ใหม่ก็ได้นะ Buu ใหม่ก็จะดีมากเก่งมากครับ Buu ใหม่ Buu แท้งไอบู Buu แท้งครับ Buu แท้งก็ได้ไหม หรือว่าคูลเลอร์ก็ได้นะ หรือว่าจะโคฮังก็ได้นะกดเส้นทาง ก็ดีนะ แอล อาร์ สามปีก็ดีนะผมก็ยังไม่ได้เปิดเส้นทาง อืมไหนมาตัวไหนมาครับลุ้นครับหน้าตู้นะแน่ๆหนึ่งตัวไม่ตัวไหน Buu ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ผมจะย้ายไปเปิดตู้ตัวดีครับ ถ้าไม่ได้ตัวที่ผมอยากได้ โอเคเปิดเส้นทาง เปิดเส้นทางแรก ก็ถือว่าไม่เกลือโอเคโอเค แต่ในใจผมก็ว่าเกลืออยู่ <laughs> แค่เปิดเส้นทาง อืมได้ตัวเก่ามาโอเค โอ้โห ลุงไปแล้ว ตายแล้ว โอ้ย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  เจ็บปวดรวดร้าว ตัวนี้ลุงไปแล้ว โอ้โหก๊อต โอเค อย่างน้อยก็ได้ตัวปลดเส้นทางอะนะ ตอนนี้ผมยังไม่เคยปลดเส้นทาง นี่มันโกคูก๊อต โอ้โห ลุงไปแล้วครับผม ตาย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  ดวงไม่ดีครับ ก็ยังถือว่าเกลืออยู่ครับ สำหรับผมนะ ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าไม่เกลือนะ ได้สามปีมา อันนี้ผมย้ายมาเปิดตู้ตัวดีแล้ว ผมจะสลับตู้ ดวงผมอาจจะไม่ไม่อยู่กับตัวร้ายแล้ว ครับ วันตีแรก สามสิบห้า ดับเบิลสโตน ตู้ตัวดี โก อ่า Vegito ตัวใหม่ใช่ไหม อือ คอมบิเนชั่นนะ เออ ไม่อยู่นัมเบอร์วัน ถ้าอยู่นัมเบอร์วันเนี่ยแจ่มเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่ง กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ อืม ระยะสามแล้วก็ยังไงนะครับ มันก็คันกีเอสอาร์ เอสอาร์ อยู่แล้ว โอ้โห ผมมาทั้ง ทั้งตัวไหนเนี่ย โอ้โห ทั้งพระเจ้าเหา โอ้โห ก็ต้องรอ อี ซี เอ นะทั้งนี้ แต่คงอีกนานมั้ง น่าจะ อืม พิกโกโล อือหือ แต่ละตัว น่าจะเกลือครับ เพราะว่ามันไม่มี แอนิเมชันอะไรบอก ว่ามันจะได้ตัวดีไง โอ้โห แล้วก็เซลล์ โอ้โห แต่ละตัว โอ้โห ซุปเปอร์ โคตรเกลือครับ ตู้ตัวดี โอเทนมา ล็อกไว้ก่อนเผื่อมันได้ อี ซี เอ นะ ตอนนี้ก็ล็อกไว้ก่อน เผื่อจะมี อี ซี เอ ตอนนี้ผมได้มาสองตัวแล้ว ผมย้ายไปกดตู้ตัวร้ายดีกว่า ไม่ไหวนะ ตู้ตัวดีไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะ เดี๋ยวผมกด กดสูตรก่อน ที่ผมลืมกดสูตรนะ ได้กดไปแล้วเนี่ย กดใหม่อีกรอบก็จะเป็นอะไรล่ะ อยากได้ คนนี้เมื่อกี้กดคูลเลอร์ไม่ได้ก็กดนี่แหละ Buu นะ หนึ่ง สอง สาม Buu ได้มา ผมจะเปิดให้หมดเลยนะ ดาวสโตน ไม่เก็บไปแล้วครับ เปิดให้หมดไปเลย เก็บไปเปิดโกฮังต่อไปครับ ทำไมที่จะมีโกฮังมาครับ เดี๋ยวกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่ง กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เบจิต้ามามีลุ้นอยู่นะ อยู่นำมาวันโอ้ยอยู่ได้ เอาแปลงครับแปลงร่างบูไหมไม่บูนะโอ้ย ก็ กันตีหน้าตู้นะ บอกคังเฟสด้วย อืม ก็หน้าหน้าตู้แน่นอนแต่ไม่รู้มันได้ตัวอะไร มาสิบตัวน่ะ บูแล้วกันนะ บูหรือ อ่าคูลเลอร์กันนะ อืม ลุ้นลุ้นลุ้น ตัวที่ไหนเนี่ย ไม่โผล่เลย โอเคเบชิต้าก็ อ๋อตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะ โอเคได้ตัวใหม่มาโอเคนะ ตัวนี้เก่งครับเก่งครับ ใช้งานได้ดีครับใช้งานได้ดี ใส่ทีมเบลเซียใส่ทีมตัวสีเหลืองก็โอเคครับ อ่ะอย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มานะ เบชิต้า ก็ยังดีกับตัวเปิดตู้ตัวดีนะ <laughs> ตู้ตัวดีเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยนะ อ่ะอย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มาเบชิต้าครับ เบชิต้าแปลง แล้วได้สตาร์โอเคตอนนี้ปลดเส้นทาง ถือว่าดีอยู่ครับดีดีดีตัวนี้เก่งครับ เป็นตัวแท้งที่ดีมากครับ ตัวแท้งสีม่วงที่ดีมาก กดล็อกไปก่อน อ่าได้เบชิต้ามาเบชิต้าแปลง ตอนนี้ stack defense นะ แต่ถ้ารังสุดท้ายไม่ stack ก็ใช้งานได้ครับ เก่งครับเบจิต้า อีกหนึ่งมันติจะได้ฟรี อ่าของผมย้อนไปกด ตู้ตัวดีก่อนแล้วกัน อีกสักมันตีหนึ่ง สลับตู้ด้วยครับ เพราะผมก็อยากได้ทั้งสองตู้เลย สองตู้นี้มันก็มีแต่ตัวดีๆนะ ไปตู้ตัวดีครับสลับสลับดีกว่า ผมจะไม่เล็งในตู้หนึ่งครับ จากประสบการณ์คือ ดวงเราจะตกอยู่ตู้ใดตู้หนึ่งเลย ต้องสลับตู้ เอาไปเบต้ามาครับเฮ้ยมีมีมีสิทธิ์เปลี่ยนร่าง โอ้โหอีตัวดายไม่แปลงร่างนะ เฮ้ยตกแตกไหม หนึ่งทีสองไหมสองไหม โอ้โหทีเดียว แย่แล้วครับทีเดียว อือหือ ลุ้นแล้วครับลุ้นแล้ว ตกแต่ทีเดียวนี้ต้องลุ้นแล้วครับ อ่าพารากัสโอเคตอนนี้เก่งครับ ก็มาปลดเส้นทางนะ ก็ยังเกลืออยู่แหละ นี่อยากได้ตัวใหม่นะตัวที่ไม่ใช่อยากได้ตัวที่ยังไม่เคยมีใครได้ ตัวใหม่ด้วย อือหือ เดี๋ยวก็ได้ตัวใหม่มาตัวนึงนะเบจิต้า อย่างน้อยก็ไม่เกลือแล้วได้เบจิต้ามาตัวใหม่นะ เฮ้ยเฟกไหมไม่เฟกนะ โอ้โหตกใจหมดตอนนี้ออกมา โอ้โห ตอนนี้ก็ต้องรอ อี ซี เอ นะ โอ้โห ล็อกพารากัสมันพารากัสนี่เก่งนะครับ ตัวซับ โอ้โหตัวนี้ก็ต้องรอ อี ซี เอ นะครับ น่าจะนานอะ <laughs> ผมจะย้ายไปเปิดตู้ตัวร้ายครับ มันต้องสลับกันครับ อ่า ตัวร้ายครับ อีกหนึ่งมาตีน่าจะ ฟรีนะรอบฟรี สลับตู้เปิดครับ อือหือ ไม่มี แอนิเมชันอะไรบอกบอกว่าจะได้ตัวโอ้ยตัวได้ตายแล้ว อือหือแล้วมันเกลือทั้งสองตัวเลยนะ แต่สำหรับผมว่าผมตู้ตัวร้ายดีกว่านะ อย่างนั้นก็ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งตัวเส้นทางตัวหนึ่ง แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับบางคนก็ตู้ตัวดีดวงอาจจะติดตู้ตัวดี อือหือ ก็ต้องลุ้นแล้วครับลุ้นแล้ว ต่อไปโกฮังจะมานะครับลืมเก็บดราก้อนสโตนไว้นะครับอย่าใช้เปลืองนะครับ โกฮังตัวที่เก่งสุดในเกมนะโกฮังเขียว จะมาประมาณ ก็หลายเดือนอยู่นะ สามสี่เดือนนะ เก็บไว้ดีครับ แต่กาชานี้ก็ดีครับแนะนำให้เปิด มีตัวเก่งนะ เผลอดีกว่าดีกว่าห้าปีนะกาชานี้ มีตัวเก่งมากแต่ละตัวเก่งมากเลย โอ้โห โคตรเกลือ ตัวนี้ก็ต้องรอ อี ซี เอ ครับน่าจะอีกนานแหละเบจิต้า ตัวเก่ากึกเลยตอนนี้ ตัวนี้ก็ได้มาสองตัว รอบฟรีนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ไปเปิดตู้ตัวดีก่อน เออกดสู้กัน รู้สึกว่าเกลือมาหลายตานะ ตัวนี้ก็ต้องแน่นอนก็ต้องเป็น Vegito เนี่ยแหละที่อยากได้ เก่งสุด ดูทำไม่ตายทั้งหน่อย เผื่อจะได้ Vegito มา ทั้งเท่ทั้งเก่งครับ อืมปล่อยพลัง อ่ะ เปิดครับ มาได้แล้ว Vegito หรือว่าเซลก็ได้นะเซลหรือว่าบาดอกก็ได้นะ หรือว่าโกคูเซยะสีก็ได้ งานก็ได้ผมไม่มีสักตัวเลย ในตัวนี้ เอ้าเฮ้ย Vegeta มาไม่มีลุ้นนั่นน่ะ อ้าววีซีวีเอ็น แบ็คเอ้าฟิวด้วยบูไหมโอ้ไม่บูนี่ดูหน้าตัวมา เฮ้ยดวงอาจจะมาตู้นี้ก็ได้ เปิดสลับมันได้ผลนะเนี่ย จะได้ผลไม่เปิดสลับด้วย Vegito จะมาไหม อือหือจริงทาง ไปช้าๆหน้าตู้เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ตัวอะไรครับ หน้าตู้สิบตัวที่ดูนะ จากโก้นี่ตัว ตัวเทพใน ในสิบเก้านะ อือหือ แต่ละตัว มาแล้วมั้งโอ้เออเซลโอเค เลตตู้อืม คราวนี้ทีมแอนดรอยผมก็ สุดยอดนะครับมีเซลด้วยโอ้โหอย่างนั้นก็ได้เซลนะ โอ้โห โอ้โหตัวไกลเป็นว่าตัวดีตู้ตัวดีดีกว่านะอืม โอ้ดูผมว่าตัวกับตู้ตัวดีครับโอ้นี่ผมกดตู้ตัวดีรัวๆเนี่ย ก็เราไม่รู้ว่าดวงเราจะมาตู้จากตู้ไหนนะ น่าได้เซลล์ม่วงโอเคเอาอาเซลล์ม่วง และตัวได้แถมมา โกเทน ก็ต้องรอ อี ซี เอ นะโกเทนอ่าโอเค ได้เซลล์โอเคครับ สุดยอดตัวนี้เก่งมากนะฮะ ใส่ทีมแอนดรอยนี่เก่งนะ สุดยอดครับตัวนี้ ถึกมากครับ ถึกและตีแรงแล้วก็เป็นตัวฮิวด้วยนะ เวลามันแปลงร่าง โกเทนตัวนี้ก็ ก็ต้องรอ อี ซี เอ นะครับโกเทนมัน อ่าอย่างน้อยก็มีดวงกับตู้ตัวดีนะ ฟรีหนึ่ง ตัวดีมันดวงกำลังมานะ เปิดตัวดีต่อเลยไหม เปิดต่อแล้วตัวดี หน้าตัวผมมาตกกับตู้ตัวดีครับ แต่นี้รอบฟรีนะ ตอนนี้ดาวก็สโตนผมเหลือแค่สี่สิบสี่แล้วเปิดต่อไม่ได้นะเอ้ยเปิดได้อีกหนึ่งนาทีสิ ใช่ใช่ใช่ อือหือ ตัวได้ก็น่าจะ ต้องลุ้นแล้วครับ อืม โอ้โหซาตาน แต่แต่จริงก็อยากได้เปิดตู้ตัวร้ายนะตัวร้ายมันก็มีเก่งๆนะ อยากได้โกฮังนะเปิดเส้นทางนะ โกฮังผมยังไม่โหลดเส้นทางเลย เดี๋ยวนึกดูก่อนว่าจะเปิดตู้ไหนดีเพราะเหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งนาที ที่ได้เปิด อืม เชื่อจัด โอ้โห แต่ละตัว โอ้โหไปโกฮัง ก็ต้องรอ อี ซี เอ ครับตอนนี้ ก็น่าจะอีกนานแหละ โอ้โหผมได้มาสองตัว ตัว ไอ้โกฮังเนี่ยนะ ตายอ๋ออ๋อมัน ต่อไปมันห้าสิบแบบก็จะตัวเปิดไม่ได้แล้ว อ๋อผมเข้าใจผิด ก็แบบครับมาติดสุดท้ายแล้วครับ รอบฟรีของตัวร้ายไหม ดูกันครับว่าโอ้ยผมกดศูนย์ก่อนดีกว่า เมื่อกี้กด กดตัวไหนไม่มาสักตัวเลยใช่ไหม อืม ผมว่าจะกดโกฮังแล้วกันนะ อยากได้โกฮังตัวเส้นทางมากกว่า มันเก่งครับโกฮัง ขอโกฮังอีกตัวนึงไหม ปิดท้าย ดูถ้าไม่ตายโกฮังสวยๆ อุ้ยปล่อยพลัง ผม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  เพราะโกฮังผมยังไม่ได้ปลดเส้นทางเลย นะไปครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีเซนโอโผล่ไหม ถ้าเซนโอนี่เป็น Buu แน่นอน ขอเป็น Vegito Buu แล้ว โอ้โหพิกาโล โอ้โหคาไม่ทำไมห้า จบเลยครับ แตกไหม หนึ่งทีสองไหมสองไหมสองไหม เป้งนิ้ว โอ้โหลุ้นแล้วก็ต้องลุ้นละ รอบฟรีครับ รอบฟรีต้องมีของดีสิ ต้องมีของดีๆสักหน่อยสิ Buu หรือโกฮังก็ได้นะ อือหือ อานิด อือหือ โอ้โหแต่ละตัวเกลือ อย่างไรก็ได้เซลมาก็อีกโอเค อาเซล โอ้โหแต่ละตัวครับสุดเกลือ อ่า แต่ละตัว เฮ้ยบิวตัวไหนเนี่ยโอ้ตัวเก่า บิวโอ้ได้บิว ม่วง โอ้ตาย เรียกว่า แอล อาร์ บิวนะ มันท่ามันคล้ายๆกัน ตอนนี้ก็ต้องรอ อี ซี เอ นะครับ โอเคก็จบกันไปในการเปิดกาชานะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ กาชานี้ไม่ถือว่าเกลือนะครับไปดู ไปดูว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างครับ อย่างนั้นก็ได้ตัวใหม่มาสองตัวนะจำไม่ผิด มีเซลกับเบชิต้านะ ก็ยังดี โอเค เนี่ยอย่างนั้นก็ได้เซลมาครับเซลโอเค อาเซลเขาตัวนี้เก่งมากครับถึกมากครับ ก็ได้พารากัสมานะ กดเส้นทางโอเค พารากัสแล้วก็ได้อันนี้มาครับเบชิต้า ตัวที่ผมยังไม่เคยได้ <laughs> เบชิต้าแปลงตัวนี้เก่งนะครับ แล้วก็เจ้าโกคูตัวนี้ก็ลุ้งมาแล้ว แล้วก็ยังได้มาอีก บวชกบาล <laughs> เออ แล้วก็ได้ตัวนี้มาเปิดเส้นทางนะก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ผมยังไม่เคยเปิดเส้นทาง เจ้าไปโกจิต้าสามปีนะฮะ ในตอนนี้เปิดเส้นทาง เออคิวตัวนี้เก่งนะครับซาตาน อืม ก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มคุ้มคุ้มเพราะได้ตัวใหม่มาสองตัวได้ ได้เซลนะเซลโอเค ได้เซลกับเบชิต้านะ ถือว่าคุ้มนะสองร้อย สองร้อยแปดสิบแล้วก็สโตนถือว่าคุ้มอยู่ครับ โอเคก็จบไปในการเปิดกาชาครั้งนี้ครับขอบคุณมากที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกดทำกดกระดิ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน